จ้ามื้อนี้ข้าวมันไก่จ้า ข้าวไก่กรอบ เอาค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันอร่อยมากมายนะคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องน้ำซุปก็เข้มข้นมากเลยนะคะเนาะ น้ำกันนะคะ อันนี้เป็นข้าวมันไก่นะคะ แซ่บๆนำกันจ้า บะหมี่เกี๊ยว จ้ามื้อนี้ข้าวมันไก่จ้า ข้าวไก่กรอบ เอาค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันเด้อ
มันสิบ่มีตรงว่าง
แซ่บๆนำกันค่ะเด้ออันนี้ข้าวมันไก่นะคะ นะคะ อันนี้ข้าวมันไก่กับข้าวไก่กรอบผสมกันนะคะเนาะ จ้ามื้อนี้ข้าวมันไก่จ้า ข้าวไก่กรอบ เอาค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า บะหมี่เกี๊ยว
มันสิบ่มีตรงว่าง
แซ่บๆนำกัน
อืมเอาจั่งไหน เอาจั่งไหน
ข้างหน้า
อืมข้างหลัง
นะคะพี่น้องเป็นตาแซ่บมากเลยนะคะเนาะ
หูมันคือกลางกลางเนาะ
นะคะพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆเลยนะคะเนาะ ซวยเอาซวยเอาเลยจ้า อัน ให้กินนำกันเด้อจ้า แซ่บๆนะคะเนาะ ให้กินนำกันเด้อจ้า แซ่บๆนะคะเนาะ อร่อยอร่อยบะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวโตๆจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
หูมันคือกลางกลางเนาะ
นะคะพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆเลยนะคะเนาะ ซวยเอาซวยเอาเลยจ้า อัน
อืมเอาจั่งไหน เอาจั่งไหน
ข้างหน้า
อืมข้างหลัง
นะคะพี่น้องเป็นตาแซ่บมากเลยนะคะเนาะ นะคะพี่น้อง หน้าตา อร่อย หน้าตาก็เป็นตาแซ่บแล้วก็อร่อยพร้อมจ้ะ จ้ามื้อนี้ข้าวมันไก่จ้า ข้าวไก่กรอบ เอาค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันเด้อ
นั่งเลยวะ มาสิได้จ้ะ
กันนะคะ อันนี้เป็นข้าวมันไก่นะคะ มันจะล้มตรงว่าง แซ่บๆน้ำกัน อร่อยอร่อยบะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวโตๆจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า อร่อยอร่อยบะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวโตๆจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม อร่อยสุดยอด พี่น้องจ้า ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม อร่อยสุดยอด จ้ามื้อนี้ข้าวมันไก่จ้า ข้าวไก่กรอบ นะคะพี่น้องเป็นตาแซ่บป่ะจ้า มากินนำกันเลยอันนี้น้ำจิ้มอร่อยรสเด็ดค่ะข้าวมันไก่กับข้าวไก่กรอบผสมกัน
หูมันพิการทางนี้เนาะ
นะคะพี่น้อง สดน้ำร้อนๆเลยนะคะเนาะ สวยเอาสวยเอาเลยจ้า
มันจะล้มตรงว่าง
แซ่บๆน้ำกัน นะคะพี่น้อง หน้าตา อร่อย หน้าตาก็เป็นตาแซ่บแล้วก็อร่อยพร้อมจ้ะ อร่อยอร่อยบะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวโตๆจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า ให้กินนำกันเด้อจ้า แซ่บๆนะคะเนาะ
หูมันพิการทางนี้เนาะ
นะคะพี่น้อง สดน้ำร้อนๆเลยนะคะเนาะ สวยเอาสวยเอาเลยจ้า จ้ามื้อนี้ข้าวมันไก่จ้า ข้าวไก่กรอบ นะคะพี่น้องเป็นตาแซ่บป่ะจ้า มากินนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า
ขาดแล้วมันขาดใส่ร้ายขาด
บะหมี่เกี๊ยว หมดจ้าพี่น้อง อร่อยนำกันจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ กันนะคะ อันนี้เป็นข้าวมันไก่นะคะ กันนะคะ อันนี้เป็นข้าวมันไก่นะคะ ค่ะเด้ออันนี้ข้าวมันไก่นะคะ นะคะ อันนี้ข้าวมันไก่กับข้าวไก่กรอบผสมกันนะคะเนาะ นะคะพี่น้อง หน้าตา อร่อย หน้าตาก็เป็นตาแซ่บแล้วก็อร่อยพร้อมจ้ะ
นั่งเลยปะ นั่งได้
เด้อจ้า
เนี่ยแรงข้างใน
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บจ้ะ น้ำซุป
นั่งในบ่ล่ะ
ก็เข้มข้นน้ำจิ้มก็อร่อย
ข้างหน้าไม่กัน
ค่ะเด้ออันนี้ข้าวมันไก่นะคะ นะคะ อันนี้ข้าวมันไก่กับข้าวไก่กรอบผสมกันนะคะเนาะ
โซ่มาแต่ด้วย
พี่น้องจ้า
น้ำเดือดปลากระนุ่มปะ
ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม อร่อยสุดยอด อร่อยมากมายนะคะ
เอามันหัก
อร่อยอร่อยบะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวโตๆจ้าแซ่บๆทุกกันจ้าจ้าพี่น้อง อร่อยน้ำกันจ้า ขอบคุณสำหรับซุปเข้มข้น ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะเนาะ นะคะ อร่อยอร่อยน้ำกัน เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องน้ำซุปก็เข้มข้นมากเลยนะคะเนาะ น้ำ
มันจะล้มตรงว่าง
แซ่บๆน้ำกัน จ้ามื้อนี้ข้าวมันไก่จ้า ข้าวไก่กรอบ อะค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันเด้อ อร่อยอร่อยบะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวโตๆจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
หูมันพิการทางนี้เหรอ
นะคะพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆเลยเนาะค่ะเนาะ ซวยเอาซวยเอาเลยจ้าเอาค่ะเด้ออันนี้ข้าวมันไก่นะคะ นะคะ อันนี้ข้าวมันไก่กับข้าวไก่กรอบผสมกันนะคะเนาะ
มาละเฮ้ย
แซ่บๆนำกันจ้า
ขาดแล้วมันขาดใส่ร้ายมันขาด
บะหมี่เกี๊ยว อร่อยอร่อยบะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวโตๆจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
มันจะล้มตรงว่าง
แซ่บๆนำกัน เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้องน้ำซุปก็เข้มข้นมากเลยนะคะเนาะ น้ำมีเกี๊ยวหมูแดง
ปลาเขียวมาก ที่นั่งรถเปิดเลย
การรับชมนะคะ กันนะคะ อันนี้เป็นข้าวมันไก่นะคะ นะคะพี่น้อง หน้าตาอร่อย